อ๋อสวัสดีครับ พามาชมเหลาน้อยกันหน่อยครับ นี่ หนูเหลาน้อยครับ ตักดินครับ ขุดรอจันชูครับจันชูไปกินข้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ดินแห้งดีสวยเลยครับดินสวยครับ นี่อ่า โอ้ ผมไม่คิดว่าดินมันจะแห้งดีนะ ฝนยังเพิ่งมาครับ ขอถมเสร็จก่อนครับ สักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะจบครับตรงนี้ เฮ้ยชั่วโมงหนึ่งจบไหมเนี่ย โอ้ โอ้หมอตาล สบายสบายเลยครับ วิ่งสบายสบายเลยจ้อจ้อเลยครับระยะเผาขนเลยอะ นี่นี่ย่า เออ เกาโขบไปด้วยไม่ธรรมดาครับ นี่นี่ เกาไปเกามาระวังมันจะพังนะเรา <laughs> ดินน่าจะพออยู่ครับ อ่า ตั้งลำครับตั้งลำ โอ้ ใช้ได้เลยครับ เหลาน้อยใช้ได้เลย ให้จับบ่อยๆเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเก่งแน่นอนครับ ค่อยๆบอกค่อยๆสอนไป เพราะว่า เหลาบอกเข้าใจง่ายอยู่ครับ เป็นคนที่สนใจงานอยู่ครับ เวลา คนอื่นขับพึบเขาจะชอบไปนั่งสังเกตดูครับ เนี่ยถ้าคนรู้จักสังเกตคนรู้จักนั่งดูอ่ะ เขาบอกว่าเป็นคนที่สนใจงาน เป็นคนที่อยากเป็นงานครับ เห็นไหม ไม่มีเงื้อๆงะๆนะครับดูครับการตักครับ อันนี้ขนาดไม่ให้ได้ไม่ค่อยได้ขับบ่อยเท่าไหร่นะครับ นี่ วันนี้หมอตาลก็วิ่งเสร็จอยู่ครับวันนี้ครับเอาให้เสร็จ หมอตาลวิ่งเสร็จก็เดี๋ยวจานชูจะเดินไป ตรงที่นั่นแหละที่เทนะครับตรงที่เท แล้วก็ปรับแต่งเกลีย เดี๋ยวจะพาไปดูเขาหว่านปลาหน่อยครับ ได้ไหม โอ้ เซียนแหเซียนแห ห้ามเอ้ยอันตรายห้ามเล่นน้ำ โอ้ตรงนี้เป็นน้ำล้นครับ นี่ บันไตรอะ
บ้านไตรบัตร
บอ ไตร
ไตรซอ
โอ้ หน้าตอนหน้าหมดจ้ะ จำมือไปพายเลย
จับมือจับโพง
จับโพงไม่เยอะจับให้แบบ
ฮะ
เลยจับโพง
น้อยหนึ่งน้อยเลยจับโพง
จับโกน
จับโพงเรื่องกระโพงเลย
อ๋อ
โอ้ดอนนอน
มือยังน่ะ มือยังน่ะดิ่ง
ตึงเป็นเลย เดี๋ยวมือตัวไม่ เวลามันบีปันไตรโกนจ่อย
บ่
จะมีโก้นใช่ป่ะ
จะมีโกนได้ไหม
อ๋อ
ไตรซอไตรเอ้ยเลย
ย้อยหนึ่งตอนย้อยหนึ่ง
อ๋อ ปลาจับจับฝูง
น่าจะโทรกัดเลยบัด
หืม
แต่โทรกัดมาเลยบ่
หน่อย อยู่โทรจ่ายโทรใจ นั่นบ้องข้างในนี่
เคยเลิงตรงมันในไรกู
บางทีอ่ะ
บ่ วิจรู
โอ้ตึกโฮโมกันละ
รำที่นี่เนาะ
โอ้
แต่นี่เป็นวัวนี่เป็นเตียบ
โอ้แสดงว่าตรงนี้ไม่ลึกบ่
ไม่พูดเลยครับ
ท่วมหัว
ท่วมหัวเลยนะ
หัวกว่าเหรอ
อืม หน้าฝนรถกลับรถกระบะข้ามได้ไหมตรงนี้
ไม่ได้ครับแต่ไหลเอง
ไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้
โอ้ หน้าฝนนี่มาแรงเลยบ่น้ำ
ครับผม
คนยังไม่กล้าเดินเลย
นี่นะ
ครับ
อู้ ตายเลยเขาน่าจะทำสะพานข้ามหน่อยเนาะ แล้ววันนี้ทางไปออกที่ไหนนี่
เนี่ยโอบ โคมาคำหน่อย
อ๋อ ปลาขาวอ่ะตัวใหญ่ๆไหม ไหน
มีหลายปลา
นี่ โอ้นี่นะ ปลาช่อนก็ได้นะ เยอะ ได้ปลาช่อนนี่
มีหลายปลาปลานิลปลาอะไรก็มีแต่วานไม่ได้
โอ้
ปลากรายเยอะ
ปลากรายป่ะ
ครับ
โอ้หน้าหน้าน้ำหลากนี่มาตกไอ้ปลานั่นได้ไหม
ก็ตกปลากดได้อยู่
ปลากดอ่ะ
ปลาสลิดปลาอะไรนี่ตอนน้ำหลากนี่ล้นมานี่เลย
บ่
ด้วยปลานี่ขึ้นไป
โอ้
ปลามันขึ้นเยอะ
ไอ้ปลาอะไรไปไปกรอกเราไว้
ปลาขาว
ปลากรอเลยเนาะ
ปลาไอปลาขาวหางแดงอ่ะ
ปลาสูตรก็ต่างหากอ่ะ
เรียกปลาอะไร
อะไรเลย ปลาเรือ
เจอเรือมัน
ปลาสูตรนะปลาสูตร
ปลาสูด
ครับ ขึ้นเนี่ยสวนน้ำนี่เลยสวนน้ำนี่แหละ
ไอหางแดงอ่ะ
บ่
ไอ้ปลานั่นก็ลงมานี่แหละปลาไอ้ ไอ้ปลาอะไรนะปลา
ปลามันเยอะหลากหลายชนิดอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ลิปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาสลิดมันตกมาแล้วตุ๊บตุ๊บตุ๊บลงมานี่
บ่ โอ้
ปีเลย เมื่อกี้ไอ้สองสามวันเมื่อกี้จับปู เฮ้หนึ่งได้เป็น สามกิโลสี่กิโลเลยเลย
โอ้
สี่ตัวโลสี่ตัวโลเนาะ
ไม่เป็นไร
นี่ดูสิ ยี่ ได้เคยวานที่ไหน บ้านว่างๆไม่รู้ น่าได้ระวังเลยบ้านไหน ยื้อเวียวเลย
โอ้มีเรือด้วยเว้ย แจ๋วเลย เจวเรือไปตกกลางๆนู่นน่ะ ตกเบ็ดนู่นน่ะ เอา เราลงแล้วครับ ลูกพี่มาลุยต่อแล้ว เขามาหว่านปลาเขาก็มาหว่านแบบ หว่านปลาไปด้วย ย่างกินเหล้าไปด้วยครับ <laughs> ยามว่างครับ เฮ้ยมีมูแล้วนะนู่นน่ะ
อะไร
มูหว่านปลาหลายคนเลยนะ
เห็นกินข้าวเมื่อกี้
ฮะ
มาถึงเห็นพอปลากินข้าว
เออ หว่านปลาด้วย <laughs> กินเหล้าไปด้วย
<laughs>
<laughs>
ที่ไกลแค่ไหน
ก็เทไป จนจะวางท่อนั้นหมดอะ
กี่ท่อนกี่ท่อนกี่กี่ร่องกี่ถูกกี่ท่อ
ท่อเก้า แถวเดียวอ่ะ
แถวเดียวนะ
อืม
โอ้ นี่ทำทางบ่
เทไป ฮะ
ทางพวกนู้นบ่
บอ มันวางท่อไม่ได้ไง มันวางท่อไม่หมดก็เลยต้องเทขยายไป
อ๋อ
ขยายไป ก็เดี๋ยวให้ชูไปดูเอาอะกะให้วางท่อนั้นให้หมดอะ โอ้ดีแล้วฝนไม่มาเนี่ย
อืมมากับโลเราตรงนี้เลย
เนาะ
<laughs> บนถนนเนาะ
วิ่งได้อยู่เนาะ
อีเดี๋ยวแต่หินเนาะ ลูกหลานเนี่ย
เร่งวางให้มันเสร็จจะได้ไปลุยงานห้าหมื่นคิวโตนะ
เนาะจะเสร็จแล้วเสร็จสักที
อืม ฝนตกอยู่ได้เมื่อวานก่อนนะ
ใช่
อืม นี่ตรงมุมนี่ก็เทได้นี่ เทเลยเทยัดไปเลย เทอัดมาลดเดี๋ยวแมคโครเดินมา เกลี่ยเอา เนี่ยเขาหารถไถมาไถนาอย่างนี้
อ๋อรถไทยไม่ใช่ลังไทยอยู่บนถนน
แถวเนี้ย ฮะ
คนละเจ้าเหรอ
โอ้รถมันรอคิวนาน
เห็นรถเต็มทุ่งเลย ตรงไหนก็ไถ
มันรอคิวนาน ว้า เออ พอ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  พอไหม ไม่น่าพอครับ เก้าเมตร ผมจะลองเก้าไม่ยังไม่พอหรอกนี่ เดี๋ยวรถมาเกียร์ไปนี่ นู่นเลยน่าจะถึงตอไม้ยูคาเลยครับ ตรงเนี้ย มันจะประมาณนี้แหละถึงจะพอ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม